สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับ 24 ล้านคนก็เฮดังๆได้เลย รัฐบาลประกาศแล้ว ลดเงินสมทบประกันสังคมทุกมาตรานะครับ ก็มีผลถึงกรกฎาคม 2565 3 เดือนเต็มๆนะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ หากท่านใดรับชมแล้วนะครับ มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ รัฐบาลประกาศลดเงินสมทบประกันสังคมทุกมาตรา มีผลบังคับแล้วถึงเดือนกรกฎาคมนี้ หวังเสริมสภาพคล่องนายจ้างเพิ่มกำลังใช้จ่ายผู้ประกันตน แต่ยังได้รับสิทธิประโยชน์ทดแทนคงเดิมนะครับ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลได้มีมาตรการดูแลภาระค่าครองชีพ เพื่อบรรเทาผลกระทบแก่ประชาชน จากทั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด และสถานการณ์ราคาพลังงานที่เพิ่มขึ้นจากปัญหาความขัดแย้งในยุโรป ขณะนี้หลายโครงการได้เริ่มมีผลบังคับแล้ว และระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่พฤษภาถึงกรกฎาคมนะครับ และรัฐบาลก็มีโครงการช่วยเหลือประชาชนนะครับ อาทิมาตรการเพิ่มส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 100 บาทต่อเดือน มาตรการส่วนลดค่าน้ำมันแก่ผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ มาตรการลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรแก่ผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยและกิจการขนาดเล็กที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะครับ ทั้งนี้อีกมาตรการที่เริ่มมีผลบังคับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมเช่นกันก็คือ การลดเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา 33 ซึ่งมีอยู่ประมาณ 11.2 ล้านคนนะครับ ก็ได้ปรับลดทั้งส่วนเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนจากเดิมร้อยละ 5 เหลือฝ่ายร้อยละ 1 ของค่าจ้างนะครับ ส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 ซึ่งมีอยู่ประมาณ 1.9 ล้านคน ปรับลดอัตราเงินสมทบจาก 432 บาทต่อเดือน ก็ลดลงเหลือ 91 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ซึ่งมีอยู่กว่า 10 ล้านคนนะครับ ก็ได้มีการขยายระยะเวลาลดเงินสมทบเป็นเวลา 6 เดือนตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 ซึ่งเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ราชกิจจานุเบกษาก็ได้เผยแพร่อัตราเงินสมทบในส่วนของรัฐบาลนะครับ ซึ่งจะทำให้อัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนกับรัฐบาลลดลงนะครับ ซึ่งม.40 นะครับ ก็แบ่งออกเป็น 3 ทางเลือกดังนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เป็นทางเลือกที่1นะครับที่จ่ายเงินสมทบอยู่ 70 บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะลดลงนะครับจ่ายแค่ 42 บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนนะครับผู้ประกันตนท่านใดที่จ่ายเงินสมทบในทางเลือกที่ 2 ก็คือ 100 บาท ก็จะเหลือจ่ายแค่ 60 บาทต่อเดือนนะครับ และทางเลือกที่3นะครับท่านใดจ่ายอยู่ที่ 300นะครับ ก็จะลดลงเหลือ 180 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับก็สำหรับการลดเงินสมทบของผู้ประกันตนนะครับรัฐบาลก็บอกว่าจะช่วยให้ประชาชนมีเงินเหลือใช้มีเงินไว้ใช้จ่ายมากขึ้นยามเศรษฐกิจที่ข้าวของสินค้าราคาแพงนะครับและสำหรับการลดเงินสมทบนะครับสำหรับมาตรา 33 และ 39 ก็เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมไปถึงกรกฎาคมทั้งหมด 3 เดือนนะครับส่วนมาตรา 40 นะครับก็ลด 6 เดือนก็เริ่มมาแล้วนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมานะครับก็ไปสิ้นสุดเดือนกรกฎาคมเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ